อย่าปันใจ ให้กับฉัน เมตตาฉันแล้วจงรักฉันให้หมดใจ ต้องการฉัน มั่นเพียงไหน หากจริงใจ มิควรรักใครนอกจากฉัน อย่าปันใจ ให้เป็นสอง อกคงมองแม้นคุณหวังปองใครร่วมกัน อย่าพึงหวัง ว่าตัวฉัน จะใฝ่ฝันหลงยอมสัมพันธ์ด้วยแน่นอน ฉันทนง ในศักดิ์ตน มันฝังกมล ไม่ทายถอน ดังหง คงความสังวร ไม่หลงรังนอนร่วมขอนเคียงใคร อย่าปันใจ ให้กับฉัน เมตตาฉันแล้วจงรักฉันให้หมดใจ หากคุณนั้นแบ่งปันไว้ ครึ่งดวงใจขอคืนรักไป ไม่ต้องการ ฉันทนง ในศักดิ์ตน มันฝังกมล ไม่ทายถอน ดังหง คงความสังวร ไม่หลงรังนอน ร่วมขอนเคียงใคร อย่าปันใจ ให้กับฉัน เมตตาฉันแล้วจงรักฉันให้หมดใจ หากคุณนั้น แบ่งปันไว้ ครึ่งดวงใจ ขอคืนรักไป ไม่ต้องการ